วันนี้จะพาไปอาจุมม่าปิ้งย่างเกาหลีค่ะ ปกติแล้วคนไทยก็คุ้นชินกับหมูกระทะมากๆเนาะ อันนี้ก็ประมาณหมูกระทะเลยค่ะ แต่เมนูเขาจะมีหมักโคชูจัง แล้วก็มีเครื่องเคียงแบบเกาหลีค่ะ ยำสาหร่าย ผัดวุ้นเส้น ยำถั่วงอก อะไรมีหมดเลยนะคะ กิมจิเครื่องเคียงต่างๆ ข้าวญี่ปุ่น อ่า ความแตกต่างก็คือมีเมนูเกาหลีเข้ามาแทรก เนื้อย่าง เนื้อสไลด์อะไรต่างๆก็มีนะคะ ที่สำคัญคือกุ้งดองไม่อั้นค่ะ มีพวกต๊อก มีอะไรด้วยนะ คือคนที่ชอบสายเกาหลีนะ ไก่ทอดเกาหลีอะไรแบบนี้ค่ะ เราไปได้เลย ที่นี่ สามร้อยยี่สิบ บาทเน็ตเท่านั้นรวมเครื่องดื่มแล้วนะคะ ข้าวยำบิบิมบับแบบนี้คือสั่งกับพนักงานได้เลยค่ะ หลังจากเสร็จมื้อหลักกันเรียบร้อย ก็ของหวานที่นี่มีไอติมเยอะมากๆนะคะ หลายๆคนที่ไปก็คือชอบตรงไอติมนี่แหละค่ะ มีหลายรสมากๆ แล้วก็รสชาติดี แถมตอนกลับบ้านเนี่ยยังใส่โคนขึ้นกลับไปกินบนรถได้ด้วยนะ